ว่าเป็นอาชีพมหัศจรรย์นะครับในสายของหลวงพ่อสุดกะหลงไม่เงียบเหงาสักทีเดียวอ่า
ครับ ใช่มีคนบอกช่วงนี้สายเสือเงียบเหงา เท่าที่เห็นไม่เหงาเลยนะครับ
แต่จริงๆนะในเฟซนะ
ซื้อตลอด
มีการซื้อขายตลอดเลยแต่บางท่านน่ะเขาไม่ทำคลิปเหมือนผม
ซื้อตลอดเลย ใช่
แต่ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆเหมือนผมนี่นะไปติดตามดูในช่อง
นะ
YouTube ออฟ แสนสุข FC
ครับ
ตอนเนี้ยมีคลิปที่มีความรู้ดีๆเลยคือคลิปศรัทธา
ใช่อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ด้วย
ต้องกดให้ด้วย
ครับผมเนาะต้องกดเลยติดตามคลิปดีๆมีมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เช่าหาพระสวยแท้
แล้วก็คลิปศรัทธาอ่าตอนนี้
อ่าคลิปศรัทธา ครับผมแล้วจะมีตอนใหม่มาเรื่อยๆคอยติดตามกันดีๆนะครับผม
ครับ ช่วยดูหน่อยนะครับทำยากมาก
อ่า
วันนี้ผมออฟแสนสุขเครื่องแล้วก็คุณหมอเพชรนะครับขอลาไปก่อนครับแต่อย่าลืมดูนะเดี๋ยวผมจะเอาพระชุดนี้มาทำเช่าหาพระสวยแท้คลิปต่อไปนะ
อ่า มาดูมาดูมาดู
เพราะว่าจะได้ดูรายละเอียดของพระด้วย
ใช่ตอนนี้ขออนุญาตอุบไว้ก่อนรายละเอียดเดี๋ยวจะมาโชว์อีกทีหนึ่ง
นะ เออ ได้
ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ